ดีตอนเช้าครับ ปีโป้อาบแดดคือเก่าเช้านี่ ลาสิมาอาบแดด อากาศหนาวกับอาบแดดคือเก่าเหรอวะตีปีโป้เขาอ่ะ หนาวปะล่ะ ฮะ วิตายลูกกู ไอ้จอยไอ้จอยจอยจอย เสือแต่ว่าบอกจอยไหม อากาศแดดออกก็เศร้าออกดีคักมื้อเช้านี่ เป้าหมายหลัก โนนดินทรายคือเก่าปีโป้ว่า นี่ไปเข่าห่มกันไหมพี่นะออกมาแดดพี่นะพี่ปัว ไล่สองไร่นี่ก็บ่เป็นหยังดอกนี่เฝ้าแตะพออย่างเดียว อย่ามาเล่นน้ำนองเพี่ อ่ะสำรวจอีหยังครับ เขาให้อาบแดดเล่นดินทรายอาบแดดเจ้าของเขาต้องหุ่มเนาะนี่เลย อย่าไปไก่กับไอ้อย่าไปป่วนเปลี่ยนกับไอ้หมูนะไอ้หมูจัดการเลยเด้ ถอยมาเลย เข้ามาพี่เข้ามาพี่ มาทางพี่มาทางพี่มาลูกไหม โอ้ยตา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 ย ก้อนหินเด้อ เกี้ยเกี้ย ไอ้สำรวจอีหยัง หืม หยังหมี อ่ะคืออะไรคืออะไร หางมาทางพี่กี่ทางพี่ หายใจแห้งแท้ครับ อยากหยอกซะกับไอ้จ้อยแต่ว่าไอ้จ้อยผมบ่กล้าหยอกนำเขา หนีมานี่หมีหมีหมี ไอ้พี่หมีอะไอ้หมีมาพี่นะ เดี๋ยว ไม่โดด เสื้อพ่อขาดมาแล้ว เยี่ยมพ่อขาดแล้ว พี่หมีเร็ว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  นั่นน่ะนั่นน่ะนี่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 น่ะ ไม่ใช่หาสำรวจอีหยังฮะ สังเกตการณ์หยังน้อ เบิ่งอีหยังน้อ เจ้าพี่ออกมาทางพี่ ปัว มาทางพี่มาทางพี่ เล่นเช้าแล้วได้เวลานอนติบัดนี้ ฮะ ว่าล่ะสละไล ได้เวลานอน ดมหยังปีโป้ ฮะ ฮะเมียติ ฮะ บักดาเมียติ เมียแล้วครับเมียแล้วว่าล่ะ เมียแล้วครับเมียแล้ว <laughs> เมียก็นอนเล่นคืออ้ายน่ะเห็นบ่น่ะเขานอนอยู่น่ะ เห็นบ่พุ่นล่ะพุ่นล่ะไอ้กี้ก็นอนอยู่ทางนอกพุ่นล่ะตากแดดเลยไอ้กี้ ไอ้หมูนอนในหุ่ม บ่หนาวเลยเด้อฮะ เขาหนาวก็ได้เจ้าของมานอนในหุ่ม ปีโป้มาอาบแดดดีพี่ไหมเร็วอย่ามาพี่อย่ามาทางพี่มา พี่มาทางแดดแดดพี่มา บ่ เออ ว่านั่งก็บ่ได้เรียนเขาหาแต่คน บ่ไปหาเล่นดีๆแน่เนาะปีโป้ก็ได้ ย่างไปพุ่นนะย่างหาเล่นบ่นะอย่ามาวนแต่พ่อแหม พามาย่างเล่นเด้นี่ เอาอย่า เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเลยไหม อาบแดดดีก็ได้ไหม เออ อุ้ย พี่ชายใหญ่ย่างบิดหน้าบิดหลังอยู่อ้วนคักหลาย บึกคักหลาย พอไป ไอ้พ่อไปเฮ็ดกับข้าวก่อน เพิ่นแล้วเพิ่นน่ะ เล่นจนเมื่อยแล้วบัดนี้ ได้เวลากินแล้วครับ ไอ้กี้ก็กินข้างบน แล้วข้างพี่ไอ้หมูบัดนี้ คุณชายนอนกินอย่างเดียว แซ่บหลายบ่วะ เล่นเมื่อยแล้ว พาแล่นเล่นจนว่าเมื่อยซะก่อน จั่งค่อยออกกำลังกายแล้วจั่งค่อยมากินข้าวเด้อพี่น้อง อากาศมันหนาว ให้เขากินตอนเช้าๆ ก็บ่ได้ ตอนนี้ก็ 10 โมง 10 โมง 11 โมงละ จั่งค่อยได้กินข้าวเช้า คันให้เขากินตอนช่วงเช้าๆ เขาสิบ่ค่อยกินเลยพี่น้อง กินน้อยๆ ก็เซากิน เหลือถิ่มไว้ แห้งถิ่มซื่อๆ มีตั้งแต่ไก่มากิน พ่อเลยเปลี่ยนวิธีการให้เขากินข้าวสายๆ เอา แล่นเล่นมาเมื่อยๆ แล้วค่อยมาให้เขากิน เขาจั่งค่อยกินข้าวได้หลาย แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ อ่ะ กินให้เบิดเด้อ สุดท้ายก็ฝากไว้แหน่เด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ เอฟซีทุกๆ ท่าน กดไลค์กดแชร์ให้น้องปีโป้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังแรงใจให้น้องปีโป้ ขอบคุณครับ